สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ2ตัวล่างเน้นตรงชน4 สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย 956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ชน4สูตรอย่างไรนะครับเนาะ ที่แล้วเรียกมา ในสูตร 6A เนาะ ตั้งชื่อใหม่สูตร 6A ไม่ใช่ A6 เนาะ สูตร A6 ก็ได้ ไปถึงสูตร A 6 ตัวหรือสูตร 6 ตัว A สูตร A นั่นเอง A6 หรือสูตร 6A ก็ได้ตั้งชื่อเนาะชื่อใหม่ต่อไปจะใช้สูตรยืน6ตัว อันนี้ถ้าสูตร8ตัวหมดแล้วนะใช้งานหมดแล้ว อันนี้ ที่แล้วเลือกมา3สูตรนะครับ8 7เนาะ ก็จะพ่อหลักหน่วย หน่วยล่างเลือกมาถูกอยู่ A2 ก็จะพ่อหลักหน่วย 7นั่นเองนะครับ หลัก10 2ตัว เข้า สูตรเดียวนั่นเองหลุด1สูตรนั่นเอง 3สูตรนี้นะ3สูตรหลุด1สูตรก็จะเข้า2สูตรเลยไม่ได้ตัวนะ ถ้ามันเข้า3สูตรที่เรายกมานะ1 2 3มันจึงจะได้ตัวเนาะทีนี้2 3สูตรหลุด1สูตรได้2สูตรก็เลยไม่ได้ตัวเองน่าจะพอหลักหน่วย7ก็ไม่มีแค่ใกล้เคียง7 7นะครับก็ไม่ผ่านนะสูตรนี้ไม่สามัคคีกันมานะขาดไป1สูตร สำหรับงวดนี้ผมยกมา4สูตรจะผ่านไหมถ้าผ่านทั้ง4ถึงจะได้ตัวเนาะเอง เอาสูตรใหม่มาเพิ่มด้วยให้มันดีนั่นเอง10ล่าง A1 ก็คือ890 890 46ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ A1 ผ่านทั้งหมดที่แล้ว A1 ผ่าน A1 เพิ่มมา1ตำแหน่งผ่าน งวดนี้ไม่เพิ่มเนาะเอาแค่6เอง890 46ก็คือตัวนี้ เข้ามาในงวดที่แล้วนั่นเองนะครับเลข8แล้วก็ A3 3 4 5 8 0 2 3 4 5 8 0 2นะครับผมใช้2สูตรนี้นะ A1 กับ A3 มาวัดดวง ส่วนตัวนี้ก็พักงานไว้ก่อนนะครับถ้าไม่พักก็เพิ่มตำแหน่งที่มันหลุดมาใช้งานได้นะ5 1เป็น6กันเอง เอา5 6 5 1เป็น6ตรงนี้มาใช้แทนก็ได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมเลือกมา1กับ3 1กับ3มาวาง ได้ไหมแล้วก็หลักหน่วยก็1กับ3เหมือนกันนะครับที่มาของ สูตรก็คือนี่ A1 เนาะ A2 A3 คือ อยู่ด้านล่างที่มาของสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณก็สอนคำนวณใน EP ที่1แล้ว EP ที่1คือ EP แรกของล่างคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะ สองวิธีคำนวณบอกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง คำนวณ1สูตรก็คำนวณได้ทุกสูตรแบบเดียวกันหมดนะครับเนาะ คำนวณแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็หน่วยล่าง A1 8 9 2 3 4 6 8 9 8 9 2 3 2 ที่แล้วได้เลข7นะครับ แล้วเลข7ถึงที่แล้วผมเลือกสูตรนี้มาได้7เหมือนกัน สูตร A2 A3 มาหมายนั่นเอง ก็เข้า7 7ทั้ง3สูตรนั่นเองนะครับแต่งวดนี้ผมจะเลือก1กับ3นะ เลือก1กับ3มาเทียบชนใช้งานนะ ตัวที่3 3 4 6 9 0 1 3 4 6 9 0 1นั่นเองนะครับเลือก1กับ3มาจับชน ใครจะเลือกทั้ง3สูตรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมมาดวงไปที่2สูตรนี้นั่นเอง นี่นะครับ มาจับคู่ได้ตามนี้เนาะ4 5 8 0ส่วนที่4 5 8 0นั่นเองคือตัวชนหลัก10หน่วยชน3 4 6 9 3 4 6 9นั่นเองนี่คือตัวชนหลักหน่วยนั่นเอง เอา4 5 8 0ชน2สูตร แล้วก็3 4 6 9ชน2สูตรเหมือนกันหลัก10ชน2หน่วยชน2สูตร2บวก2เป็น4สูตรนั่นเองนะครับต้องเข้า4สูตรนะ เข้า4สูตรถึงจะได้ตัวก็4 4 16ชุดเน้นตรงนะครับ มันอาจจะเอากลับได้นะครับเน้นตรงอยู่แต่บางครั้งมันมากลับตัวได้นะ เน้นตรงไปตามสูตรบางครั้งมันมากลับตัวนะบอกไปตามนี้นี่นะครับ ได้4 4 16ชุดเน้นตรงแล้วกันกลับนั่นเองนะครับก็ได้อะไรตามนี้ คัดเด่นวัดดวงด้วยสูตรกรรมการของเรา3สูตร3 EP ไม่ใช่3สูตร3 EP แรกของล่างจะทำเป็นสูตร กรรมการ ตัดสินคัดเด่นวัดดวงนะครับ ชนทีละตัวได้ดังนี้นะครับ43ไม่รู้ว่าชนกี่ EP 43 43สีชมพู ชน2ใน3 EP นะครับเนาะ บาง EP ก็อธิบายไว้แล้วเนาะ2ใน3 EP ก็หมายถึง2ใน3 EP แรกของล่างเอง1 EP ที่1 EP ที่2 EP ที่3มันจะมา2ใน3 EP นั่นเองสีนี้ ใช่ไหม1กับ2หรือ1กับ3หรือ2กับ3นั่นเอง44 44มีกี่ EP 44สีเหลืองอย่างนี้มาแค่1 EP เนาะ1ใน3 EP นั่นเองของสุกรรมการคัดเด่น จะเป็น สีเหลืองนั่นเองนะครับ46 46สีชมพูมา2ใน3 EP ของสูตรกรรมการ ไปง่ายๆเนาะ49 49สีชมพูมา2ใน3 EP เอาไว้พิจารณาเป็นอันดับที่3อันดับที่2สีเหลืองพิจารณาเป็นอันดับที่3นะครับ ถ้าไม่ชอบในสีชมพูสีส้มแล้วก็ให้ไปดูในสีเหลืองนั่นเอง53แผ่น1ไม่ชน53แผ่นที่2ไม่มี53แผ่นที่3ก็ไม่มี53 53จึงติดอันดับที่หลู่เลยกากบาท ถ้าไม่ชอบใน3 EP แรกของล่างก็ให้ดูใน EP ที่4ที่ เป็นต้นมาแล้วก็ติดกากบาทนั่นเองง่ายๆดูพิจารณาง่ายๆเนาะ54ชนกี่ EP มาดูกันนะครับ54 54 45ชน2ใน3 EP แรกของล่างนั่นเองนะครับเป็นสีชมพู เป็น2ใน3 EP แรกของล่าง56 56กันเอง56สีเหลืองชน1ใน3 EP 1ใน3 EP 59ไม่ชนแผ่นแรกไม่ชนแผ่น2แผ่นที่3มี สีเหลืองก็จะเป็น1ใน3 EP นะครับอันนี้83 83ชนอยู่สีเหลือง1ใน3 EP นะครับ นี่84ชนสีส้มแสดงว่ามา3ใน3 EP นะครับ3ใน3 EP ตัวนี้มาใน3ใน3 EP นะครับ มันชนกันทั้ง3 EP พิจารณาเป็นอันดับแรก ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมาหมายถึงว่ามันชนเด่นที่สุดในนั่นเองแค่นั้นเอง มันชนเด่นที่สุดชน3ใน3 EP ชนเด่นรองก็จะเป็นสีชมพูเองนะครับเป็นอันดับที่2อันดับ1อันดับ2อันดับ3ไปแหละที่น่าจะมาที่สุดนั่นเองนะครับน่าจะมาอันดับแรกอันดับ1นั่นเอง ชนเด่นสุดก็ไม่ได้หมายถึงมันจะมานะเด่นสุด เด่นสุดก็คือถ้าสูตรไม่หลุดเท่านั้นถึงจะมาเด่นสุด ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเด่นสุดจะไม่มานั่นเอง คือ3 EP นี้นั่นถ้ามี EP ใด EP หนึ่งหลุดมันก็จะ เด่นสุดก็จะไม่มานั่นเองก็จะมาถ้ามา2ใน3 EP มันก็จะมาเด่นรองง่ายๆแค่นี้86เป็น6ชนสีนี้2ใน3 EP นั่นเอง อยู่ที่ ดวงและโชคของใครของมันใครจะเลือกถูกนั่นเองนะครับ89 9สีนี้จะเป็นสีเหลืองมา1 EP นะครับ1 EP อยู่ที่การเลือกนะครับ ในสุดท้ายนั่นเอง03 03ไม่ชนไปที่2ไม่ชนไปที่3ก็ไม่มี03เอาไว้ นี่เราสุดท้ายเลย04 4แผ่นแรกไม่มี04 04มี พีเดียว ที่นาเป็นอันดับที่3สีเหลืองนะครับ06มีไหม06มีไหม แผ่นแรกไม่ชน06แผ่นที่2ไม่ชน06แผ่นที่3ไม่มี06นี่นะเป็นอันดับที่โหลเลย09 9มีไหม เป็นหนึ่งไม่มี09เป็นที่2ไม่มี09เป็นที่3ไม่มี09นี่นะเป็นอันดับที่โหลนะครับไม่มี09นั่นเอง นี่นะเป็นอันดับ1สำหรับ EP นี้นะไม่เกี่ยวกับ EP อื่นคือตัวนี้ อันดับ2คือตัวนี้ สีชมพู อันดับ3สีเหลืองอันดับ4กากบาทนะครับ ผมจะไปสรุปอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก่อนออกก็จะสรุปอีกหนึ่งครั้ง สรุปบนสรุปล่างหนึ่งครั้งอันนี้คือ เป็น EP ที่8แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย956นะครับแล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ